สำหรับวันนี้นะครับทริปสายมูสุดปังเพิ่มพลังให้ชีวิต เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีปีมะเส็งเฮงยืนหนึ่งรับปีมะเมียที่แม่สอดจังหวัดตาก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดตากนะครับเราได้เริ่มต้นเดินทางจากโรงแรมอวนีรัชดากรุงเทพนะครับทานอาหารเช้ากันที่นั่นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางสู่จังหวัดตากนะครับ เราได้มากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ไป อธิษฐานจิตขอพรแล้วสวดมนต์ด้วยกันนะครับ และได้รับพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงประทานเทียนพรรษา ให้กับ ตัวแทนของคณะกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยจีนนะครับ ได้ถวายเทียนพรรษาโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและก็หน่วยงานราชการได้เข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเข้าพรรษาที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดตากซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีมะเมียด้วยนะครับ เราเดินทางต่อกันไปที่วัดศรีพรเพ็ญสวดธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรบารมีสามสิบทัศ และได้นั่งสมาธิ ส่งผลบุญและกุศลนี้ไปทั่วโลกธาตุสามโลกธาตุหมื่นโกฏจักรวาลครับ และวันนี้เราได้มาทำพิธีที่ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นพิเศษนั่นก็คือการบูชาเทวดาประจำวันเกิดและเทวดาที่เสวยอายุและแทรกอายุของเราเฉพาะตัวบุคคล ที่วัดไทยวัฒนารามครับ และสุดท้ายเราได้ไปรับพลังบวกดีๆ ที่ชุมชนแม่กาสานะครับ
อันนี้เป็นช้างนะฮะ
ไปรับพลังบวกแบบจัดเต็ม
แรงไม่ได้
กับกลุ่มชาวบ้านและผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุของบ้านแม่กาสาด้วยกัน ก่อนที่จะกลับกรุงเทพโดยสวัสดิภาพครับ ถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้มารับพลังบวกดีๆ จะมาเที่ยวกันเอง จะไปกับทัวร์ก็ได้ มารับพลังบวกดีๆกันที่นี่ที่จังหวัดตากและที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ